ผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงแพ้ทาง ข้อหนึ่ง มีเวลาให้เสมอ ไม่ว่าใครนะคะ ก็ต้องการเวลาจากคนที่รักเสมอนะคะ อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อยากไปเที่ยวด้วยกัน อยากเห็นหน้ากัน อยากอยู่ด้วยกันเสมอนะคะ ถ้าคุณเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่คุณเนี่ยแบบว่าให้ความสำคัญกับแฟนของคุณ แบ่งเวลาให้แฟนของคุณ โดยที่แฟนของคุณเนี่ยไม่ต้องร้องขอเลยนะคะ อาจจะพาแฟนของคุณเนี่ยไปดูหนังหรือว่าไปกินข้าวหรือว่าไปเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ยรับรองเลยนะคะ ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยเนี่ยแพ้ทางคุณแน่นอนนะคะ ดังนั้นคุณต้องให้เวลาคุณที่รักคุณด้วย แล้วเธอจะเห็นคุณเนี่ยเป็นหนุ่มในดวงใจ เป็นหนุ่มที่แบบว่าเธอรักมากที่สุดเลยนะคะ ข้อสอง ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ไม่ว่าใครอีกก็ตาม ก็ต้องการการรักและเอาใจใส่ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ก็อยากให้แฟนของเธอเนี่ยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อย่างเช่น คุณอาจจะดูแลแบบว่าห่มผ้าให้เวลาดึกเนี่ยอากาศหนาวคุณก็ห่มผ้าให้ หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย คุณก็คอยอยู่เคียงข้างเธอปกป้องเธอเป็นสุภาพบุรุษนะคะ หรือว่าไปไหนในที่ดึกๆเปลี่ยวๆเนี่ย คุณสามารถที่จะปกป้องได้ ดูแลเอาใจในทุกๆเรื่องนะคะ ผู้หญิงเนี่ยแพ้ทางคุณแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่หนุ่มหล่ออะไรมากมาย แต่คุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีเนี่ย รับรองว่าหัวใจเธอเนี่ยมอบให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ข้อสามนะคะ ใจเย็นมีเหตุผล ใครๆนะคะ ก็ชอบผู้ชายที่ใจเย็นมีเหตุผลนะคะ เวลาที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ย แล้วคุณก็ใช้ความใจเย็น ใช้คำพูดที่มีเหตุผลของคุณเนี่ย เข้าเจรจา เข้าพูดคุย รับรองว่าแฟนของคุณเนี่ยรักคุณคนเดียวแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่คุณเนี่ยขี้แบบว่าใจร้อน ขี้เหวี่ยง ขี้วีน ทำร้ายข้าวของเอะอะอะไรเนี่ยก็จะทำร้ายร่างกาย รับรองนะคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณแน่นอน ดังนั้นการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีเหตุผล ผู้หญิงเนี่ยร้อยทั้งร้อยแพ้ทางคุณแน่นอนค่ะ ข้อสี่ เป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆ เพราะว่าการที่สาวๆเนี่ยเลือกแฟนเลือกคู่ชีวิตก็อยากได้เพื่อนคู่คิดเหมือนกัน เวลาที่สาวๆเจอเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่สบายใจ อาจจะมีเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอามาปรึกษาคุณ อยากให้คุณเนี่ยให้คำปรึกษาที่ดีได้ เป็นเพื่อนคู่คิดในการแก้ปัญหาเนี่ยสาวๆเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาได้เพื่อนด้วยได้แฟนด้วยนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะรักคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดของเธอได้ตลอดเวลานะคะ ข้อห้า เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ การที่ใครก็ตามไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ การที่จะมีคนรักเนี่ย การที่เราได้มีคนรักเนี่ยที่เป็นผู้ฟังที่ดีของเรา เวลาที่ เรามีเรื่องอะไรมาพูดคุยแล้วคุณเนี่ยรับฟัง แล้วคุณก็แบบว่าให้คำปรึกษาเขาคอยฟังในสิ่งที่ผู้หญิงพูดนะคะ เพราะว่าผู้หญิงโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีเรื่องมากมายนะคะ เรื่องยุบยิบจุบจิบเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวเนี่ยมาเล่าให้คุณฟังตลอดแล้วการที่คุณรับฟังเธอแล้วก็เวลาที่ฟังเธอนะคะ คุณก็แบบว่าพยักหน้าแล้วก็ยิ้มแล้วก็เข้าใจเนี่ยสาวๆเนี่ยแพ้ทางคุณแน่นอนค่ะ ข้อหกเนี่ยข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะมีหน้าตาแบบไหน คุณจะเป็นคนที่หล่อหรือไม่หล่อหรือว่าหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวนะคะ หัวใจคุณเนี่ยมอบให้เธอคนเดียวสายตาคุณจดจ้องแต่เธอคนเดียวเนี่ยรับรองว่าเธอเนี่ยมอบหัวใจของเธอเนี่ยให้คุณทั้งดวงแน่นอน เพราะว่าผู้หญิงนะคะในฐานะที่คุณนุชเนี่ยเป็นผู้หญิงคุณนุชรู้เลยนะคะว่าผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่สามารถที่เราจะฝากชีวิตไว้ได้ เราจะอยู่ร่วมชีวิตได้แล้วเราสามารถไว้ใจได้กับไว้ใจเขาได้เสมอแม้เวลาที่อยู่ห่างกันหรือว่าไม่เจอกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่สาวๆเนี่ยแพ้ทางมากเลยถ้าคุณเนี่ยรักเดียวใจเดียว และนี่ก็คือนะคะห้าเอ่อหกข้อนะคะที่ถ้าคุณมีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแพ้ทางคุณแน่นอนนะคะ หนุ่มๆคนไหนที่มีตามข้อนี้รับรองว่าคุณหาสาวๆได้ไม่ยากนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆแต่รับรองสาวๆติดตรึมค่ะ